โจทก์ต้องการฟ้องหย่าขาดกับจำเลย เพราะถูกจำเลยซึ่งเป็นภรรยาทิ้งร้างเกิน 1 ปี โจทก์กับจำเลยอยู่ห่างนานกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมกับบัวมงกตเราแยกกันอยู่กันได้ประมาณ 2 ปีแล้วครับ โดยที่บัวมงกตไม่คิดจะไปหาผมที่วัดสันบุรีเลยครับ ซึ่งเราไม่ได้อยู่กันแบบครอบครัวเลยครับ
จำเลยยังดูหมิ่นแม่ของโจทก์ถูกต้องไหมครับ
ครับ ก็เวลาที่บัวและแม่ของผมมาเจอกันเนี่ยมักจะทะเลาะกันบ่อยๆ และแม่ของผมก็ยังมาเล่าให้ฟังอีกว่า บัวเนี่ยมักจะแสดงอาการไม่ดีใส่แม่ของผม แล้วก็พูดจาแย่ๆใส่
โจทก์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่าความสัมพันธ์ของโจทก์กับจำเลยเป็นอย่างไร
ผมกับบัวมงกตเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เราคบเป็นแฟนกันได้ประมาณ 5 ปี แล้วก็ได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน ในช่วง 4 ปีแรก ผมก็มีความสุขดีครับ แต่เมื่อหลังจากที่บัวมีลูก บัวเขาก็ให้ความสนใจกับลูก
เขาได้บอกเหตุผลไหมครับ ว่าทำไมถึงอยากย้ายกลับ
แต่พอหลังจากที่บัวมีลูกเนี่ย บัวเขาก็ให้ความสนใจกับลูก แต่กลับไม่ได้สนใจผมเหมือนเดิม แล้วยิ่งพอผมย้ายไปทำงานที่วัดสันบุรี เธอกลับขอที่จะพาลูกกลับมาอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ทิ้งให้ผมอยู่ที่วัดสันคนเดียว นดลูกชายของผมเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยต้องอยู่ใกล้หมอ แต่พอเมื่อนดหาย ผมก็เลยไปขอร้องให้บัวเนี่ยกลับมาอยู่วัดสันบุรีกับผม แต่เธอก็ไม่ยอม มันจึงทำให้เราสองคนนั้นเริ่มห่างกัน ผมรู้สึกแย่มาก รู้สึกเหมือนกับ ผมนั้นไม่มีความสำคัญอะไรในตัวเขาเลย
แล้วโจทก์มีเรื่องไหนอีกไหมครับ ที่ทำให้โจทก์รู้สึกแย่
เรื่องเซ็กส์ครับ
ยังไงครับ โจทก์ช่วยขยายความให้หน่อยครับ
คือ ช่วงที่เราแต่งงานกันใหม่ๆนะครับมันก็ดีครับ มีอะไรกัน เป็นปกติ แต่พอหลังจากที่บัวมีลูกเนี่ย บัวเขาก็จะมักอ้างเสมอว่าเขาเหนื่อย กว่าจะมีอะไรกันบางทีก็ เดือนละครั้งได้ครับ แต่พอผมย้ายไปทำงานที่วัดสันบุรี เราก็ไม่เคยมีอะไรกันอีกเลย จนกระทั่งวันครบรอบแต่งงานที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย เราก็ไม่ได้มีอะไรกันมา ราวๆ2 ปีได้ครับ
น่าสงสารนะครับ ผู้ชายคนอื่นคงไม่ทนได้ถึงขนาดนี้
ที่คุณบอกว่าแยกกันอยู่กับภรรยา2 ปีเนี่ยระหว่างนั้นมีการไปมาหาสู่กันบ้างไหมคะ
มีบ้างครับ
มีบ้างนี่ถี่แค่ไหนคะช่วยอธิบายให้ชัดเจนหน่อยค่ะ
ก็ถ้าเกิดผมไม่ได้ติดงานอะไรนะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์ผมก็จะ ขับรถ กลับไปหาลูกหาเมีย แต่พอผมกลับไปอยู่ที่บ้าน เราก็แยกห้องนอนกันครับ
แต่คุณก็ยังกลับบ้านมาหาจำเลยทุกเสาร์อาทิตย์แสดงว่าการที่คุณบอกว่าจำเลยเนี่ยทิ้งร้างเกิน1 ปีก็ฟังไม่ขึ้นนะคะ ส่วนวันที่คุณมีเพศสัมพันธ์กับจำเลยในวันครบรอบวันแต่งงานวันนั้นคุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่จำเลยยอมมีอะไรกับคุณด้วย
ผมรู้สึกว่าที่บัวเขาทำไป ก็แค่ตามหน้าที่ ผมรู้สึกว่าบัวเขาฝืนตัวเอง ไม่ได้มีความสุขหรือว่าอารมณ์ร่วมด้วย
แล้วคุณไม่ฝืนใจเหมือนกันเหรอคะคุณเป็นคนบอกภรรยาเองด้วยซ้ำนี่ว่าไม่ต้องพยายามในคืนวันนั้นเนี่ยคุณบัวก็รู้นะคะว่าตนเองเนี่ยได้ละเลยหน้าที่การเป็นภรรยาเธอจึงอยากทำให้คุณนี่มีความสุขมากที่สุดแต่กลับเป็นคุณเองต่างหากที่ปฏิเสธถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ แต่ที่ผมทำไปอย่างนั้นน่ะเพราะผมรู้ไงครับว่าบัวเขาไม่ได้มีความสุข
ไม่เชื่อคุณรู้สึกผิดที่วันรุ่งขึ้นคุณต้องไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นเหรอคะ
ค้านครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับประเด็นที่กำลังถาม
ดิฉันต้องการแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่จำเลยฝ่ายเดียวที่ทำให้ ชีวิตคู่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศค่ะ
โจทก์ตอบคำถามด้วยครับ
ครับท่าน ผมผิดครับที่ผมไปมีคนอื่น แต่ในฐานะผู้ชายในฐานะสามีคนหนึ่ง ผมคิดว่าถ้าผมกับบัว ถ้าเราไม่ได้มีปัญหากันเรื่องมีอะไรกันตามปกติ ผมก็คงไม่ทำแบบนี้
ดิฉันพอเข้าใจนะคะ ว่าการเป็นผู้ชายเนี่ยมันยากมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าภรรยาเนี่ยไม่ยอมมีอะไรด้วยนานขนาดนั้น แต่คุณอย่าลืมนะคะว่าภรรยาของคุณก็ไม่ได้มีอะไรกับคุณเหมือนกันทำไมเธอยังทนได้ไม่เคยรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปเลย แล้วการที่คุณบอกว่าพอจำเลยมีลูกก็สนใจแต่ลูกไม่สนใจคุณเหมือนเดิม แต่เรื่องมีลูกเนี่ย คุณเป็นคนอยากมีลูกก่อนไม่ใช่เหรอคะ
แต่บัวเขาก็เห็นด้วยนะครับเรื่องมีลูกอะ
ไม่ใช่ว่าคุณบัวพยายามผัดผ่อนเพราะเธอต้องการทำงานเก็บเงินอีกสักพักหรอคะ คุณอ้างเรื่องความก้าวหน้าในอาชีพการงาน คุณให้สัญญากับจำเลยว่า คุณจะช่วยดูแลเธอกับลูก แล้วคุณเคยทำได้อย่างที่พูดบ้างไหมคะ ในขณะที่จำเลยตั้งครรภ์เธอยังต้องทำงานอย่างหนักทั้งที่ทำงานและที่บ้านถูกต้องไหมคะ
ผมเคยขอร้องให้บัวเขาหยุดให้เขาพักจากการทำงานแต่เขาไม่ฟัง เพราะเขาอยากจะพิสูจน์ให้ที่ทำงานเห็นว่าถึงฉันจะท้องเนี่ยแต่ฉันก็ทำงานได้เขาห่วงแต่ความก้าวหน้า แต่ไม่ห่วงลูกในท้องเลย
แต่นอกจากคำว่าเป็นห่วง คุณก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการช่วยจำเลยเลยนะคะ
ขอค้านครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับที่โจทก์ฟ้องครับ
เดี๋ยวสิคะ โจทก์บอกว่าจำเลยเปลี่ยนไป ดิฉันพยายามแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมาจากการกระทำของโจทก์ด้วยค่ะ
คำค้านตกไป เชิญถามต่อได้
ในขณะที่จำเลยตั้งครรภ์คุณก็ไม่เคยช่วยแบ่งเบาภาระอะไรจำเลยเลยใช่ไหมคะ
แต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของบ้านมันอยู่ในความรับผิดชอบของผมนะ
การที่คุณดูแลเรื่องเงินไม่ได้หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเพิกเฉยเรื่องอื่นภายในบ้านได้นะคะ คุณคือสามี คุณคือพ่อของลูกไม่ใช่นายจ้างที่จ่ายเงินจ้างภรรยาให้มาตั้งท้อง คุณเคยช่วยเขาซักผ้า รีดผ้า กวาดบ้าน ไปจ่ายตลาดบ้างไหมคะ
มันก็เป็นหน้าที่ของภรรยาไม่ใช่เหรอครับ
แล้วหน้าที่สามีคืออะไรคะ คือการหาเงินเข้าบ้านทำให้ภรรยาตั้งท้องแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นภาระของภรรยา ปล่อยให้เธอเครียดจนเกือบแท้งอย่างนั้นเหรอคะ ทั้งๆที่คุณให้สัญญากับเธอแล้วว่า คุณจะช่วยดูแลเธอกับลูก คุณพูดแต่คำว่าเป็นห่วง แต่คุณก็ไม่เคยทำอะไรสักอย่างที่เป็นการช่วยจำเลยเลย คุณต่อว่าเธอด้วยซ้ำใช้อำนาจการเป็นสามีกดดันให้จำเลยทำในสิ่งที่คุณต้องการ โดยไม่สนว่าเธออยากทำหรือไม่อยากทำ คุณเอาแต่อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ ถูกต้องไหมคะ
ไม่ถูกผมเห็นว่าลูกชายของผมน่ะป่วยเพราะเมียของผมน่ะมัวแต่จะทำงาน ผมเป็นพ่อ จะให้ผมทำยังไงปล่อยทุกอย่างมันเป็นไปแบบต่อไปเลยผมก็ต้องหาวิธีแก้ไขสิ
แต่คุณแก้ปัญหาโดยการชี้นิ้วสั่งไงคะ หน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวคือการนำพาให้ครอบครัวเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่พอเดินไปเจอปัญหาก็โยนความผิดให้อีกฝ่าย
ถ้าผมท้องแทนบัวได้ผมคงท้องไปแล้วผมไม่ปล่อยให้ลูกของผมเป็นแบบนี้หรอก
ท่านครับ ทนายจำเลยจงใจใช้คำพูดยั่วยุโจทก์ผมขอพักศาลเพื่อให้โจทก์ได้พักด้วยครับ
ศาลอนุญาตพักการไต่สวน 15 นาที
โจทก์ฟ้องว่าโจทก์และจำเลยเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมาย ต่อมาจำเลยได้แยกไปอยู่บ้านที่กรุงเทพขณะที่โจทก์ยังอยู่บ้านที่จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นที่ทำงานของโจทก์ โจทก์ยื่นฟ้องหย่าขาดจากจำเลยโดยอ้างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 อนุ 4 โดยอ้างว่าภรรยาจงใจทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งเกิน 1 ปี และข้อสุดท้ายมาตรา 1516 อนุ 10 กล่าวหาว่าภรรยามีสภาพแห่งร่างกายทำให้ไม่อาจร่วมประเวณีได้ ศาลวิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยมิได้มีความผิดปกติทางร่างกาย จนร่วมประเวณีไม่ได้ ตามที่โจทก์ได้กล่าวอ้าง และการทิ้งร้างจะต้องปรากฏข้อเท็จจริงว่าคู่ความจงใจทิ้งร้างในลักษณะที่ไม่หวนกลับมาหาคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเวลาเกิน 1 ปี ซึ่งการไม่หวนกลับมานั้น มีความหมายว่าไม่ประสงค์ที่จะอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาอีกต่อไป นายประเมศผู้เป็นโจทก์ยังคงกลับมาพักร่วมกันกับนางบัว มงกตซึ่งเป็นจำเลยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ และโดยจากพยานแวดล้อมแล้ว เชื่อได้ว่าโจทก์และจำเลยยังคงความสัมพันธ์กันฉันสามีภรรยาจึงถือได้ว่าจำเลยไม่ได้ทิ้งร้างโจทก์พิพากษาให้ยกฟ้อง
Yeah, wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a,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 
I'm Mr. Body Catcher, Slaughter Gang Soul Snatcher. Ain't no regular F-150, this a fucking rapper.